ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเล็กอีกแล้วนะครับวันนี้พามาชม Honda Civic นะครับ FD นะครับลูกค้ารถปี 2010 นะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ 96,000 กิโลนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับลูกค้าเจ้าของมือเดียวเลยนะครับเป็นตัว 1.8e Navi นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของโฉม FD Dog เลยนะครับลูกค้ารถปี 2010 นะครับราคาตั้งไว้อยู่ที่ 359,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถกู้เต็มได้เลยไม่ต้องดาวนะครับผ่อนสูงสุดได้ถึง84งวดเลยนะครับ7ปีนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวไปชมรถรอบๆคันนะครับว่าเจ้า Honda Civic FD คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับรถรอบๆคันเลยนะครับตัวนี้เป็น Civic FD นะครับเป็นตัว E Navi นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับลูกค้า สวยมากครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับคันนี้ เป็นรถสีเทาดำนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูปียางนะครับยางปี 2019 นะครับตัวนี้ถ้าเป็น Civic FD นะครับจะมาพร้อมขอบ 16 นะครับ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นไฟแปดเหลี่ยมนะครับลูกค้า มาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับ สวยมากครับ ครับเดี๋ยวพามาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในสะอาดเลยนะครับลูกค้า ครับเดี๋ยวพามาชมภายในนะครับลูกค้า เป็นเบาะหนังนะครับสีครีมนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นหนังแท้จากโรงงานนะครับเบาะไม่มีรอยขาดนะครับ สวยมากเลย ครับเดี๋ยวมาชมด้านหน้านะครับเบาะคนขับนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับลูกค้า ออปชั่นตัวนี้มาครบเลยนะครับลูกค้ามาพร้อม cruise control แล้วนะครับปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบแอร์ออโต้แล้วนะครับลูกค้า มาพร้อมหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับเลขไมล์อยู่ 96,000 นะครับ480 กิโลนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับลูกค้าเจ้าของมือเดียวด้วยนะครับ นะครับ สามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับ เอาเลขตัวถังลงไปเช็คประวัติตรง service ได้เลยนะครับ จะมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าเลขไมล์ไม่แท้นะครับ ลูกค้าเราการันตีเรื่องเลขไมล์ให้นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ 0917352368 นะครับ เป็นเบอร์เล็กเองเลยนะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทำการทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ นอกจากจะขายรถแล้วมีรับซื้อด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการขายรถนะครับ add ไลน์ส่งรูปรถนะครับสำเนาทะเบียนรถนะครับ แล้วก็เลขไมล์มา เดี๋ยวทางโชว์รูมเล็กนะครับ จะประเมินราคาคร่าวๆให้นะครับ ถ้าราคาใกล้เคียงกันยังไงนะครับ ทางโชว์รูมนะครับ จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูรถที่บ้านเลยนะครับ ไม่ต้องขับรถมาที่โชว์รูมนะครับ ถ้าติดไฟแนนซ์อยู่เราปิดให้ภายใน 1 วันนะครับ ลูกค้าครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเล็กเข้ามาอัปเดตให้ลูกค้าชมนะครับ สวัสดีครับ